เรื่องราวของแม่นากพระโขนง หรือที่เรียกสั้นๆว่าแม่นาก เป็นผีตายทั้งกลมที่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นจริงในรัชกาลที่ 4 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปัจจุบันมีศาลแม่นากตั้งอยู่ที่วัดมหาบุตร ซอยสุขุมวิท 77 หรือถนนอ่อนนุช เขตสวนหลวง กรุงเทพมหานคร โดยเรื่องราวเล่าขานกันว่า ที่พระโขนงมีเศรษฐีสองตายาย ชื่อตามั่นกับยายมี โดยที่ทั้งสองมีลูกสาวที่สวยที่สุดในย่านพระโขนงชื่อว่าทองนาค มีหนุ่มๆมาติดพันทองนาคหลายคน ซึ่งหนุ่มมากก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้น แต่เพราะหนุ่มมากชอบมีพฤติกรรมทำตัวเป็นนักเลงโต ตามั่นและยายมีจึงพยายามกีดกันหนุ่มมากกับทองนาค และจัดการให้ทองนาคได้มั่นกับเสี่ยยง ทองนาคจึงตัดสินใจหนีตามหนุ่มมากในวันที่เสี่ยยงยกขบวนขันหมากมา หลังจากที่ได้ทองนาคมาเป็นภรรยา หนุ่มมากก็กลับตัวเป็นคนดี ขยันขันแข็งทำมาหากิน ทั้งสองจึงอยู่กันอย่างมีความสุข ต่อมาทองนาคตั้งท้องอ่อนๆ นายมากก็มีหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก นางนาคจึงต้องอยู่ตามลำพัง นางนาคเป็นคนขยันขันแข็ง ถึงแม้กำลังท้องกำลังไส้ ก็ยังหาบขนมขายทุกวัน ท้องของนางนาคก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆ จนครบกำหนดคลอด และกระทั่งคืนหนึ่ง นาคเกิดเจ็บท้องจะคลอด ตาหอยซึ่งเป็นลุงของนางนาคก็รีบไปตามหมอตำแยที่ชื่อว่ายายจันมาทำคลอดให้ แต่ยายจันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะเด็กในท้องขวางตัว จึงไม่สามารถคลอดออกมาตามธรรมชาติ เป็นผลทำให้นางนาคเจ็บปวดเป็นยิ่งนัก และนางนาคเองก็ไม่มีลมเบ่ง จนในที่สุดนางนาคก็ทนความเจ็บปวดไว้ไม่ไหว สิ้นใจไปพร้อมกับลูกที่อยู่ในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลม ซึ่งการตายลักษณะนี้เรียกว่าตายทั้งกลม เชื่อกันว่าผีพวกนี้แรงทั้งแม่และลูก หลังจากนั้นศพของนางนาคก็ได้ถูกนำไปฝังไว้ยังป่าช้าท้ายวัดมหาบุตร ส่วนมากเมื่อปลดประจำการก็กลับมาจากบางกอก มายังพระโขนงโดยที่ยังไม่ได้รู้ว่าเมียของตัวเองได้ตายลงไปแล้ว เมื่อมากกลับมาถึงในเวลาที่ พลบค่ำจึงไม่ได้พบเจอชาวบ้าน เนื่องจากบริเวณบ้านของนางนาคหลังจากที่นางนาคตายไปก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะกลัวผีนางนาคซึ่งต่างเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของผีตายทั้งกลมนั้นเฮี้ยน มีความดุร้ายเป็นยิ่งนัก เมื่อมากกลับมาที่พระโขนงก็พบกับนางนาครอรับอยู่ที่บ้าน มากไม่ยอมเชื่อชาวบ้านที่ใครต่อใครบอกว่า นางนาคตายไปแล้ว แม้ชาวบ้านจะบอกมากอย่างไร มากก็ไม่เชื่อเลย ว่าเมียตัวเองตายและเป็นผี ผีนางนาคคอยพยายาม ยับยั้งไม่ให้มากออกไปพบชาวบ้าน ให้มากอยู่ที่บ้านตลอดเวลาไม่ให้พบใคร เพราะเกรงว่า หากมากรู้ความจริงจากชาวบ้าน มากก็จะจากไป ส่วนมากนั้นก็เชื่อเมียเพราะรักเมีย จนวันหนึ่งขณะที่นางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้าน นางนาคทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้าน ด้วยความรีบร้อนจึงเอื้อมมือยาวลงมาจากร่องบนพื้นเรือน เพื่อเก็บมะนาวที่อยู่ใต้ถุนบ้าน มากในขณะนั้นบังเอิญผ่านมาเห็นพอดี ถึงได้ยอมเชื่อว่าเมียของตัวเองกลายเป็นผีไปซะแล้วตามที่ชาวบ้านว่ากัน มากจึงวางแผนที่จะหลบหนีผีนางนาค โดยการแอบเจาะตุ่มใส่น้ำให้รั่วแล้วเอาดินอุดไว้ ตกกลางคืนทำทีเป็นปวดฉี่ แล้ว แกะดินที่อุดตุ่มไว้ให้น้ำไหลออกมาเหมือนคนกำลังฉี่ จากนั้นจึงแอบหนีไป นางนาคเมื่อเห็นว่าผิดสังเกตจึงออกมาดูทำให้รู้ว่าตัวเองโดนหลอก จึงตามมากไปทันที มากนั้นเมื่อเห็นผีนางนาคตามมา จึงหนีเข้าไปหลบอยู่ในดงหนาด นางนาค ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะกลัวผีใบหนาด มาก จึงหนีไปพึ่งพระที่วัด นางนาคไม่ยอมลดละความพยายามด้วยความที่เจ็บใจชาวบ้านที่คอยยุแยง ให้ผัวตัวเอง หนีไป อีกประการหนึ่งทำให้นางนาคออกอาละวาดหลอกหลอนชาวบ้านจนเป็นที่หวาดกลัวไปทั้งบาง ซึ่ง ความเฮี้ยนของนางนาคส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ถูกฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่นั่นเอง ในที่สุดนางนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดีจับใส่หม้อถ่วงน้ำจึงสงบไปได้พักใหญ่ จนกระทั่งตายายคู่หนึ่งที่ไม่รู้เรื่องเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เก็บหม้อที่ถ่วงนางนาคได้ขณะที่ทอดแหจับปลา นางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ถูกสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีสยบลงได้ กะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาคถูกเคาะออกมาทำหัวปั้นเหน่ง เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณและนำนางนาคสู่สุคติ หลังจากนั้นปั้นเหน่งชิ้นนั้นก็ตกทอดไปยังเจ้าของอื่นๆอีกหลายมือ ตำนานรักของนางนาคนับเป็นตำนานรักอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจผู้ฟังหรือผู้ชมอย่างไม่รู้จบ กับความรักที่มั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามี ที่แม้แต่ความตายก็มิอาจพรากหัวใจรักของนางนาคไปได้ อิทธิฤทธิ์ของแม่นาคนั้นมีเล่ากันไว้มากมายหลายเรื่อง ซึ่งทุกเรื่องล้วนแล้วแต่ทำให้ขนหัวลุกสยองขวัญ โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้วัดมหาบุตรที่ฝังศพแม่นาค อย่างเช่นคนที่เดินผ่านวัดมหาบุตรในตอนค่ำ แม้จะมากันหลายคนและจุดใต้ถือคบขจัดความมืดที่น่ากลัวกันแล้ว ก็ยังได้เห็นแม่นาคหยอกล้อกับลูกที่วิ่งเล่นอยู่แถวนั้นเป็นประจำ บางทีลูกของแม่นาคก็เอาเท้าเกี่ยวกิ่งไม้ไว้แล้วห้อยหัวลงมาแลบลิ้นปิ้นตาหลอกล้อกับคนที่เดินผ่านมา คนที่เดินผ่านบ้านแม่นาคซึ่งกลายเป็นบ้านร้าง แม้ตะวันยังไม่ทันตกดินก็จะได้ยินเสียงคนตำน้ำพริก เมื่อหันไปดูก็จะเห็นแม่นาคเป็นคนตำและทำสากหลุดมือตกลงมาที่ใต้ถุน แม่นาคก็เอื้อมมือยืดยาวลงมาเก็บขึ้นไป ใครที่ได้เห็นภาพนี้ก็ต้องขนหัวลุกโกยกันสุดชีวิต เรื่องราวของแม่นาคพระโขนงปรากฏอยู่ทั่วไปตามความเชื่อของคนไทย และตราบจนปัจจุบัน เช่น เชื่อว่าชื่อสี่แยกมหานาคที่เขตดุสิต ปัจจุบัน มาจากการที่แม่นาคออกอาละวาดขยายตัวให้ใหญ่และล้นเกล้ารัชกาลที่ 4 ก็ยังเคยเสด็จทอดพระเนตรด้วย หรือที่เชื่อว่าพระรูปที่มาปราบแม่นาคได้นั้นคือสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เป็นต้น อีกทั้งยังเชื่อว่าท่านเป็นคนเจาะกะโหลกที่หน้าผากของแม่นาคทำเป็นปั้นเหน่งเพื่อสะกดวิญญาณของแม่นาค และได้สร้างห้องเพื่อเก็บปั้นเหน่งชิ้นนี้ไว้ต่างหาก หรือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชก็ยังได้เขียนบันทึกเอาไว้ว่า เมื่อพ.ศ. 2468 ซึ่งเป็นสมัยที่ท่านยังเป็นเด็กอายุราว10 ขวบ มีผู้ใหญ่พาไปวัดมหาบุตร พอขึ้นไปบนศาลาการเปรียญหลังใหม่ที่ทำด้วยไม้ ก็ได้เห็นฝ้าเพดานที่ฉาบปูนขาวไว้ใหม่ๆมีรอยเท้าเปื้อนโคลนย่ำไว้หลายรอย ท่านสมภารชี้ให้ดูแล้วบอกว่าเป็นรอยเท้าแม่นากมาย่ำไว้แบบห้อยหัวเดิน อีกทั้งท่านยังเคยเห็นเรือนของแม่นากด้วย เป็นเรือนลักษณะเหมือนเรือนไทยภาคกลางทั่วไป อยู่ติดริมคลองพระโขนง มีเสาเรือนสูง มีห้องครัวอยู่ด้านหลัง ซึ่งปัจจุบันนี้ถูกรื้อถอนไปแล้ว ปัจจุบันมีความเชื่อหลายอย่างเกี่ยวกับแม่นาก ณ วัดมหาบุตรภายในซอยสุขุมวิท 77 ที่ถนนอ่อนนุช เขตสวนหลวง ซึ่งมีศาลแม่นากตั้งอยู่ เป็นที่สักการะบูชาอย่างมากของบุคคลทั้งในและนอกพื้นที่ โดยบุคคลเหล่านี้